สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาดูโครงการบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางอยู่สบายในสไตล์อังกฤษครับ
ค่ะ และที่นี่นะคะยังเดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่าเพียง 5 นาทีถึงทางด่วน แล้วก็ 15 นาทีถึงเมกาบางนาค่ะ ในราคาเริ่มต้น 6.29 ล้านบาทค่ะ
เราอยู่กันที่โครงการ Britania เทพารักษ์ศรีนครินทร์ครับเรื่องราวจะเป็นไงติดตามชมพร้อมๆกับพวกเราสองคนในรายการ
Britania เทพารักษ์ศรีนครินทร์
Living Sneak Peek
Living Sneak Peek
เรามาอยู่ตัวโครงการนะครับเดี๋ยวเราก็เล่าเรื่องทำเลให้ฟังกันก่อนนะฮะโครงการนี้ครับ
ค่ะ
Britania เทพารักษ์ศรีนครินทร์นะครับก็อยู่ในซอยมังกรขันดีนะครับ
ค่ะ
ออกไปหน้าซอยก็คือเป็นถนนใหญ่เทพารักษ์นะฮะตรงนั้นก็เดินทางการจราจรค่อนข้างดีนะครับใช้งานสะดวกนะและอย่างที่น้องอายบอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับออกไปจากเนี่ยไปขึ้นทางด่วนแค่ประมาณ2กิโล
ค่ะ ใช่ประมาณ5 นาท
นะฮะจากนั้นผมลองขับมาแล้วไปเมกาบางนาประมาณ15นาทีจริงๆนะฮะ
ี ค่ะ ค่ะ
จะไปติดก็ตรงเมกาบางนานั่นแหละนะฮะคนเยอะนะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นทำเลนะครับที่อยู่โหนดระหว่างชีวิตหลายๆส่วนนะครับคนทำงานมีนิคมแพร่กษานิคมบางปูอยู่ใกล้ๆนะ 5นาที10นาทีก็เดินทางถึงนะครับคนอยากจะเดินทางไปไกลออกต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ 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 อืมมีสุวรรณภูมิใกล้ๆ
มีสุวรรณภูมิประมาณครึ่งชั่วโมงและแหล่ง
ค่ะ ถ้าแหล่งอำนวยความสะดวกนะคะก็จะมีทั้งโฮมโปรโลตัสแมคโครในโซนศรีนครินทร์ค่ะแล้วก็
บันเทิงของน้องอายครับผม มีแจ๊สเออร์เบิร์นศรีนครินทร์ด้วยนะฮะ
ถนนเทพารักษ์ตรงนี้ค่ะ
มีอะไรไหมฮะ
มีตลาดหัวถนนค่ะพี่ต้นตลาดใหญ่ๆเลยนะคะ
น่าแล้วก็มีของกินนะครับของใช้ให้จับจ่ายใช้สอยฮะในช่วงนี้และในซอยนี้เองครับซอยมังกรขันดีเนี่ยก็เป็นชุมชนมากๆเนาะมันจะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารนะคลินิก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ร้านตัดผม
ทุกอย่างก็สามารถใช้ได้ในนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่กับการอยู่อาศัยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและตัวโครงการเองเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วครับโครงการ Britania เทพารักษ์ศรีนครินทร์นะครับนี่ก็เป็นโครงการที่เป็น
ค่ะ
Mixed Product
ใช่
ก็จะมีทั้งบ้านแฝดนะครับ
แล้วก็บ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยวนะฮะ
มีแค่ 190 ยูนิตเองค่ะพี่ต้นแบบไม่ถือว่า
ก็จะเป็น ครอบครัวที่ไม่วุ่นวายนะครับ
ใช่ค่ะ
และที่เราอยู่กันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับจากด้านหน้าเนี่ยเป็น main gate นะเขาทำแบบ double gate เลยนะฮะก็จะมีเป็นเรียกรั้วบ้านเนี่ยใหญ่โตกว้างขวางอลังการรอต้อนรับนะเรียกว่าใหญ่สุดตั้งแต่เข้ามาจากต้นซอยแล้วนะฮะแล้วก็เข้ามาครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่สวนต่างๆนะครับมีพื้นที่ให้เดินแบบเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่
trail นะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เราเดินอยู่ก็เป็น walking and jogging track
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รอบโครงการเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีเป็นแบบ bike lane ให้เลยนะคุณสามารถวิ่งรอบยาวๆเป็นกิโลได้เลยนะครับมีสนามบาสด้านหน้านะครับก็จะมีพื้นที่สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็จะมี
ค่ะ
pavilion ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศสวนสวยๆแบบนี้
ค่ะ เขาก็จะเน้นธรรมชาติหน่อย
ใช่เพราะที่เห็นธรรมชาติแบบนี้ครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองบริสตอลซิตี้
ค่ะ อืมในประเทศอังกฤษ
ซึ่งเป็นเมืองของอังกฤษนะครับ
ใช่
นั้นสไตล์นี้ก็จะแน่นอนเอาสไตล์อังกฤษมาและที่สำคัญครับคือคอนเซปต์ของเมืองนี้เขาเป็นเมืองที่ต้องการมุ่งไปสู่เมืองที่เป็น
ค่ะ
Carbon Neutral City ภายในปี 2030 นั้นเรื่องของอากาศธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็จะผสมกลมกลืนอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่มาของโครงการนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
นอกจากตรงนี้เราเห็นด้านในนะครับ ก็ยังมีคลับเฮาส์สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง
อืมค่ะ ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะแล้วก็จะมีห้อง
ใช่ นี่ มีห้อง relaxing room ตรงนั้นเนี่ยสามารถทำกิจกรรมต่างๆ
ใช่ ค่ะ
ไปนั่งพักผ่อนเล่นบอร์ดเกมเล่นอะไรตรงนั้นได้
ค่ะ
นะดาดฟ้าก็ยังมีพื้นที่
ให้นั่ง
นั่นอีกนะครับ
ชมวิวได้อีก
ก็จะเป็น
ค่ะ
facility ต่างๆ ในโครงการ ส่วนบ้านจะเป็นยังไง เราสองคนจะพาไปดูโครงการบ้านตัวอย่างที่นี่ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
น้องไอครับทุกคนครับเรามาดูบ้านตัวอย่างกันดีกว่านะฮะนี่ครับเรามาสตาร์ทกันที่ใครมีครอบครัวใหญ่อยากได้พื้นที่และความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ขอเชิญที่นี่ครับ
ค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็เขาจะเรียกว่า Islington ค่ะพี่ต้น
ครับ
ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย200 ตารางเมตรค่ะ อยู่บนพื้นที่ประมาณ 50 ตารางวาค่ะก็จะเป็น4ห้องนอน4ห้องน้ำ2ที่จอดรถและที่นี่นะคะเขามี
ครับ
pantry และครัวไทยแยกอีกด้วย
double ครัวเลยนะฮะแล้วก็ราคาเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
11 ล้านนะครับเราเห็นดีไซน์ด้านหน้าเห็นไหมเห็นจั่วสูงๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สีสันแบบนี้ก็จะเป็นดีไซน์ facade นะครับที่เขาทำมาในสไตล์ English Gable นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
English Gable ค่ะ
เริ่มต้นกันที่โซนหน้าบ้านกันก่อนนะครับ เห็นด้านบ้านนี้ฮะ ตรงนี้จอดรถในร่มได้เลย 2 คันนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปกติคนที่เวลาเรามาดูบ้านนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเราก็จะเห็นว่าด้านหน้าของบ้านเนี่ยก็จะมี
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟมาให้นะเราได้ใช้อะไรเล็กๆน้อยๆดูดฝุ่นทำอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาเติมมาให้สำหรับเทรนด์ในปัจจุบันนะเราขับรถยนต์นะไฟฟ้ากันนะค่รับ
ค่ะ อา ใช
มี junction box สำหรับติดตั้งเครื่องชาร์จไฟฟ้าแบบนี้นะฮะใครที่อยากมีอะไรก็เอามาติดตั้งกันได้นะครับผมจากด้านหน้าตัวบ้านจะมีประตูบานเลื่อนด้านหน้า
ค่ะ
มีช่องแสงเพิ่มให้ด้วยสำหรับบ้านหลังใหญ่นะฮะไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
ค่ะ อืม
เป็นไงครับน้องอาย
อื้อฮือความหน้ากว้างและความโปร่งอย่างงี้ค่ะพี่ต้น
ใช่ไหมฮะ ปกติถ้าเกิดเราเห็นบ้านนะบ้านแฝดที่เป็นลักษณะตอนลึกก็จะแบบหนึ่งนะแต่พอเป็นบ้านเดี่ยวครับนี่คือความหน้ากว้างของมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พื้นที่มันก็จะแบบ เชื่อมโยงนะฮะแล้วก็แผ่ออกไปนะครับโปร่งๆแบบนี้รวมกันในชั้นล่าง
ค่ะ ใช่ อันนี้สูงเท่าไรนะคะพี่
2.7 เมตรครับนี่คือความสูงแค่ชั้นล่างนะ
อืม ค่ะ
ชั้นบนสูงกว่านี้อีกและนั่งนี่คือเหมือนเจ้าของบ้านเลยนะครับน้องอายนะฮะ
อาใช่ค่ะอยากเป็นเลยค่ะ <chuckles>
ดีนะดูเป็นราชาเลยนะครับและนี่ครับที่ทำให้รู้สึกกว้างรู้สึกโปร่งด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของการวางสเปซทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะแสงครับ
<chuckles> ค่ะ ใช่ ช่องแสงมีเยอะมาก
เห็นไหมตั้งแต่ข้างทีวีนะไล่มาเลยด้านข้างนี่ก็เปิดเป็นออกไปสู่สวนด้านข้างบ้านได้นะครับตรงนี้ก็มีกระจกดูสวนด้านหน้าด้านหลังเรียงกันไปอีกเลยนะฮะ
ค่ะ อืมอีก 3อันตรงนั้นอีกใช่ค่ะ
นี่คือเต็มไปด้วยแสงนะครับความโปร่งแล้วก็พื้นที่นะครับที่ได้รับการขยายนะครับทั้ง2แนวนะฮะ
ค่ะ
แล้วการจัดวางฟังก์ชันของเขาครับส่วนที่น้องอายยืนอยู่นี้ก็จะเป็นพื้นที่
โซฟานะคะก็เป็นตั้งแต่ทีวีมา
นะเป็น living area ทีวีวางไว้ตรงนั้นนะครับแล้วมันเชื่อมต่อกันครับเป็นพื้นที่โต๊ะกินข้าวด้านหลังเนี่ยวางถึง8ที่นั่ง
ค่ะ ค่ะ
สบายแล้วแบบนี้วางแบบนี้คืออะไรครับเราสามารถใช้ทีวีดูทีวีได้จากทุกมุมของบ้าน
ใช่สมมุติ ดูซีรีส์กำลังสนุกเลยเข้มข้น
กำลังจะฟันแล้วเข้าคอแล้วแม่เรียกกินข้าว
อ๋อค่ะ อ้าวทำไงล่ะทีนี้
ปกติถ้าอย่างนี้เป็นไงต้องวิ่งไปเข้าครัวไม่ต้องนี่เดินมาตรงนี้ครับ
ใช่ วิ่งไปนู่นเลยยังดูต่อได้อีกไม่มีเสียจังหวะ
นี่ ยังดูอยู่ไม่มีขาดตอนนะครับผม
<chuckles> ค่ะ
และข้างๆนี้ฮะก็จะเป็นพื้นที่นะอารมณ์ให้อารมณ์เหมือน bay window
ค่ะ
นะแล้วก็นั่งพักผ่อนมีช่องแสงทางด้านหลังนั่งอ่านหนังสือทำโซฟาตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เชื่อมต่อกันครับนี่น้องอายนำไปหน่อยก็จะเป็นพื้นที่
ใช่อันนี้เป็น Pantry นะคะที่บอก
แบบเป็นครัวฝรั่ง
ก็คือครัวฝรั่งใช
เห็นไหม่ งั้นตรงนี้ก็ทำแบบเตรียมอาหารง่ายๆแซนด์วิชหรือจะเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะ
ค่ะ อืม
มาจิบน้ำปลาซีอิ๊วกันตรงนี้ได้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ อันนี้เขาก็วางท่อไว้ให้เรียบร้อย
มีระบบไว้ให้แล้วนะครับผมครับแล้วก็ด้านในครับที่เชื่อมต่อกันถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่พอ
ค่ะ อืมอยากทำผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
ครับไปซื้อผักบุ้งก่อนนะฮะแล้วก็เอากระทะมาแล้วก็เข้ามานี่ครับนี่เป็นพื้นที่โซนครัวไทย
<chuckles> ค่ะ ครัวไทย
นะซึ่งทำ
อันนี้ก็คือกั้นมาให้แล้วด้วย
เรียบร้อยนะครับ
ใช่แบบเป็นสอง เปิดได้หมดเลยสองฝั่งใช่
ได้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ได้ fix ข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็นี่ครับมีพื้นที่ที่เขาทำให้นะคือโครงสร้างของครัวปูนที่เห็นเป็นปูนเนี่ยเขาทำมาให้หมดแล้วนะครับยาวมาถึงนี่เลยนะฮะแล้วก็ก่อตัวกระเบื้องนะครับเพราะฉะนั้นใครทำครัวอะไรเนี่ยบริเวณผนังเนี่ยก็ทำให้
ค่ะ อืม
support ได้สำหรับบ้านที่เป็นบ้านส่งมอบตามมาตรฐานนะครับแล้วก็นี่พวกนี้เราก็จะมาเติมเอาครับมาเติมหน้าบ้านเติม shelf ข้างบน
ค่ะ อืม อ๋อนี่คือเติมได้จนถึงสุด
ถูก ต้อง
Full High เลยอันนี้คือหนูนี่คือต้องใช้บันไดขึ้นเลยนะคะ
เนี่ยความสูง ถูกต้องหรือถ้าเกิดจะ step ไปบนนั้นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับใช้บันไดนะฮะตรงนี้ได้นะครับเชื่อมต่อกันอ่ะ
อ๋อ จะไม่ดี ค่ะ
นี่ใน layout นะ
ตรงนี้ทำโซนซักล้างได้
ครับคือวางเครื่องซักผ้าตรงนี้นะประตูด้านหลังนะครับก็จะเชื่อมต่อไปด้านนอกนะฮะก็จะเป็นลานซักล้างซึ่งเขาก็วางเสาเข็มเท่าตัวบ้านไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องทรุด
ค่ะ ค่ะก็ตากผ้าอะไรได้เรียบร้อย
ด้านหลังนะนี่ก็เชื่อมโยงต่อกันแบบนี้นะครับ ก็เห็นฟังก์ชันอ่ะ ยังไม่ครบ
อืม
ยังไม่หมดพื้นที่มันกว้างแบบนี้มีอีกครับโซนด้านหน้าที่อยู่ข้างๆกับประตูเข้า ก็คือ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งบริเวณชั้นล่างนะฮะ
อืม ค่ะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นพื้น
สัมผัสจะแตกต่างกันและให้ความรู้สึกโฮมี่มากขึ้นนุ่มนวลขึ้นเมื่อเทียบกับกระเบนิโตด้านนอกนะ
ใช่ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น SPC ด้านในนะครับ
ลายไม้อืม
แล้วก็เห็นนะตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่นอนตรงนี้ถ้าเกิดอายเริ่มแก่มากขึ้นมีลูกมีหลานใช่ไหมอยากอยู่ใกล้หลาน
ค่ะ อืมใช่เออ ฮะ
อายก็นอนในห้องนี้ใช่ไหมลูกหลานนั่งอยู่ข้างนอกก็ไปได้นะครับ
ค่ะ
ช่องแสงก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
ใช่ยังมีอีก
ด้านข้างมีเปิดออกไปด้านนอกได้อยากจะหนีออกจากบ้าน
อ้าวหนูต้อง <chuckles>
คน สูงวัยก็มีหัวใจเกเรได้นะฮะเปิดออกไปด้านนอกได้เลยแล้วก็ข้างๆมีเปิดระบายอากาศได้อีกนะครับ
อ๋อโอเค <chuckles> ใช่เป็นบานกระทุ้ง
นี่
ค่ะ
แล้ว นี่ก็จะเป็นพื้นที่ห้องนอนชั้นล่างและสิ่งที่ทำให้มันสะดวกคืออะไรครับเชื่อมต่อกันเห็นไหมพื้นไม่มี
ไม่มีสะดุดเลย
step นะครับแล้วก็ ตัวขนาดความกว้างของบานประตูเนี่ยออกมารองรับสำหรับรถเข็น
รถเข็นได้
สามารถเข็นเข้าไปได้นะ
ค่ะ ข้างๆก็เป็นห้องน้ำค่ะ
เข้าไปนี้ ใช่ก็จะมีฟังก์ชัน
ก็เป็น ใช่ full function เลยมีทั้ง shower โซน powder ครบอาบน้ำตรงนี้ได้
ครับ อาบน้ำอะไรได้เพราะฉะนั้นใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยเต็มที่นะครับสังเกตเห็นไหมปลั๊กในห้องน้ำมี
ค่ะ อืมหนูเห็นนานแล้วเนี่ยใช่มี USB
USB ด้วยเห็นไหมนะแล้วนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เขาทำครับว่าปลั๊กในห้องนั่งเล่นต่างๆนะห้องนอนอะไรจะมี USB ให้มาด้วยก็เหมาะ
ชาร์จโทรศัพท์ได้สะดวกมาก
การใช้งาน นอกเหนือจากสเปซพวกนี้ฟังก์ชันพวกนี้มีอุปกรณ์ที่เขาเพิ่มเติมมานะช่วยเหลือในเรื่องความปลอดภัยเรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะ
อันดับแรกครับน้องอายนี่เห็นหรือยัง
อืมค่ะอันนี้อะไรคะ
วงกลมนี้เป็น Panasonic Nano E ระบบฟอกอากาศ
อืม ค่ะแบบ PM 2.5
เรื่อง ฝุ่นหรือกลิ่นหรือควันต่างๆนะครับจัดการได้ด้วยเครื่องนี้ซึ่งมีในห้องนั่งเล่นและห้องนอนใหญ่นะครับใช้งานได้อย่างสบายใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่ครับไฟครับเติมให้มาจะเห็นไฟดวงนี้ตรงนี้
ไฟฉุกเฉิน
มีไฟฉุกเฉินให้ด้วยก็มีตั้งแต่ทางเดินในห้องนอนลงมาจนถึงข้างล่างนี้ไม่ต้องกลัวเวลาที่แบบไฟดับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยขาดไม่ได้
ตะกี้ที่คุณยายจะหนีออกจากบ้านทำยังไง
หนีไม่ได้ง่ายเพราะเปิดปุ๊บสัญญาณจะเตือนไปที่แอปพลิเคชันนะฮะ
<chuckles> อืม แม็ก ใช่เป็น magnetic sensor
นี่ ครับก็จะมีนะครับอยู่บริเวณหน้าต่างบานเลื่อนทุกอย่างบริเวณชั้นหนึ่งครบหมดแม้แต่ประตูจะออกไปข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นคุณยายไม่สามารถออกไปได้ง่ายนะฮะเราจะรู้แน่นอนนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
มีแล้วแล้วก็ยังมีอีกยังไม่หมด
ยัง
มีกล้อง
กล้องวงจรปิด
วงจรปิดให้ด้วยนะครับทีวีมีตรงนี้มีบริเวณที่เป็นส่วนที่เป็นโรงรถด้านหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
และชั้น 2 มีระบบ motion sensor แล้วถ้ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มขยับเขยื้อนกลางคืนรู้อีกเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเลี้ยงถ้าสมมติเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์ตัวใหญ่ปิดไว้ก่อนได้ตอนอยู่ในบ้าน
อืม อารู้ ค่ะ
มันจะแจ้งเตือนตลอดเลยมีเงาตะคุ่มผ่านไปนะคือเจ้าตัวเล็กของเรานั่นเองนะครับผมครับ
<chuckles> ค่ะ
อันนี้เป็นพื้นที่ฟังก์ชันทั้งหมดของชั้น 1 บันไดอยู่นี่ ไปดูชั้น 2ครับ
บันไดอยู่ ไปค่ะ
นี่ขึ้นมาชั้น2ไหมครับ นี่ก็มีชานพักแบบนี้เต็มๆนะแล้วดูกว้างดูเดินกันได้นะ
ค่ะ อืมกว้างด้วยค่ะ
สบาย แล้วก็ด้านหลังนะที่เห็นนะครับของพวกเรา2คนก็จะมีช่องแสงบริเวณบันไดนี่ด้วย
ค่ะ ใช่มีบานกระทุ้งเปิดระบายอากาศได้อีก
เปิดอากาศได้ด้วย แล้วตรงนี้เห็นไหมกว้างพื้นที่มันกว้างนะครับบริเวณก่อนเข้าห้อง
กว้างมาก สูงด้วยอันนี้สูง3เมตรแล้วเนาะ
3 เมตรแล้วโปร่งกว่าเดิมอีก
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับที่บอกครับ
Motion Sensor
อยู่ตรงนี้แล้วก็มีคือคู่กันกับไฟฉุกเฉินนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยายย่องมาข้างบน
ค่ะ <chuckles> คุณยายย่องมาอีกแล้ว
เราก็จะรู้ตัวก่อนยายเข้าห้องเรานะครับ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็นี่ฝั่งขวามือที่ซ้ายมือที่เห็นนี้ก็จะเป็นห้องนอนรอง2ห้อง เราจะเข้าไปดูห้องนอนหลักกันก่อนนะครับ
ค่ะ ไป Master Bedroom กันก่อน
นี่ Master Bedroom ก็จะเป็นแบบนี้ครับจะกว้างแบบนี้นะฮะเป็นไงฮะ
จะกว้าง
โอ้กระตกตกใจนะครับผมนี่กว้างแบบนี้เลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เต็มๆพูดง่ายๆว่าหันหน้าไปโทนปีกฝั่งด้านหน้าของตัวบ้านนะครับหันหน้าไปด้านนอกตรงนี้นะฮะแล้วดูครับไล่จากไงดีนี่ครับขอเริ่มกันที่โซนนี้กันก่อนนะครับนี่ที่เห็นโอ้โหโดนอีกแล้วนะฮะที่เห็นแสงจ้าขนาดนี้นะครับเข้ามานั่นก็คือตรงนี้ครับเป็นระเบียง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ส่วนระเบียง
ส่วนตัว
ค่ะ
อยู่ภายในห้องเลยนะครับ ออกไปด้านนอกได้อันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูสักนิดนึงก่อนนะฮะนี่
ค่ะ
มีพื้นที่แบบกว้างเลยนะ ใช้งานได้จริงเลยนะครับเอาเก้าอี้มานั่งวางตรงนี้ได้
อืม
รับลมรับอะไร แล้วก็ตรงนี้ฮะเขามี detail นิดนึงคือเขาไม่ได้ใช้เหล็กทั้งหมดนะเขายังทำเป็นกระจก
ค่ะ
temper ให้มันแบบโปร่งสายตาขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็พวกชายคาแบบนี้เนี่ยเขาเก็บรายละเอียดไว้หมดเลย นั่นจะไม่มี
ปิดมิดเลย
นกบินเข้าไปทำรังได้นะครับแล้วมุมตรงนี้ที่เป็น
ค่ะ
ช่องว่างตรงนี้จะเอาไปทำอะไรได้ดีที่สุดแหละแสงแบบนี้
ทำงาน
โต๊ะทำงาน work มาก
เหนื่อยๆก็เอ้ยเดินออกไปยืดแข้งยืดขาข้างนอก
แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงที่เชื่อมต่อกับเมื่อกี้พื้นที่โซนระเบียง
ค่ะ
ขอโทษ เมื่อกี้พ้นที่โซนบันไดนะฮะเดินออกมาก็จะมีไฟตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ครับเข้ามาโซนที่เชื่อมต่อเนื่องกันนะครับ
<chuckles> บันไดืค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่จัดวาง เตียงนอนได้นะถ้าพื้นที่กว้างๆแบบนี้เอาไปเลยครับให้เต็มเหนียวเลยนะครับ
King Bed ไปเลย
ใช่ แล้วก็เห็นไหมช่องแสงไหมบันไดด้านข้างหัวเตียงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้น
ตรงนี้ใหญ่มาก
จบบานใหญ่นะนี่จะเป็นช่องแสงหลักของห้องนี้เลยนะครับ
ใหญ่มาก ค่ะ
มาดแบบ ใครตื่นยังไม่ตื่นใช่ไหมนี่
<chuckles> โอ๊ยตื่นแล้ว
ตื่นยังใช่ไหมฮะเอาอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เหมาะมากไงแต่งเนื้อแต่งตัวเห็นไหมทำโต๊ะแป้งตรงนี้ตำแหน่ง perfect เลย
แสงเข้าเต็มๆค่ะ
แล้วมันไม่ได้หยุดแค่กระจกนี้นะถ้าดูให้สังเกตละเอียดนะครับมีกระจกใหญ่คู่นี้มีกระจกข้างๆอีกคู่นึงอีกนะครับเพราะฉะนั้นช่องแสงตรงนี้เข้ามาได้เยอะมากนะมุมก็
ใช่มา
floor ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้แล้วอย่างที่บอกว่าความสูงเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของการอยู่แล้วมันสบาย
ค่ะ
ฟังก์ชันที่มันได้ใช้
ใช่มันเก็บได้หมด
ก็บิวไปเลยครับให้เต็มพื้นที่แบบนี้นะ
ค่ะ
ก็จะได้พื้นที่สวยๆแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับห้อง Master Bedroom นะก็จะเป็นห้องน้ำที่ก็มีฟังก์ชันอาบน้ำนะครับตรงนี้กั้นได้แล้วก็มีพื้นที่ของโซนที่ เข้าห้องน้ำตรงนี้นะฮะ
ค่ะแล้วยังมีบานกระทุ้ง
เปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่
ใช่
ที่จบทั้งหมดอยู่ภายในห้องนอนห้องเดียวนะและอย่างที่บอกเมื่อกี้มุมที่นั่งนะเห็นไหมทำที่นั่งเพิ่มขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งโซนที่พักผ่อน
ใช่ ค่ะ
โซนนั่งเล่นโซนทำงานนะครบหมดเลยนะครับแล้ว
นั่งทำงาน
enjoy แบบ outdoor ได้ด้วยนะฮะอ่ะไปอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับอันนี้ไม่บอก
ค่ะ <chuckles>
ก็ต้องรู้นะครับว่าคุณอยู่ที่ไหนนะ
ใช่
ชัดเจนมากนะครับผมครับ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหานี่เป็นสัญลักษณ์นี่รู้เลยนี่ก็คือเป็นห้องที่เขาตกแต่งมาให้เห็นว่าชาวบลิงเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนเขาเรียกว่าห้องนอน รองของที่นี่พื้นที่สเปซก็ยังเยอะอยู่นะครับนี่จะเห็นไหม
ใช่
จัดวางเตียงขนาดใหญ่ได้แล้วก็ช่องแสงครับก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับและความสูงที่ผมชอบคือเขาออกแบบทำเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มันไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าทั่วไปนะ
ค่ะ
เวลามาดูบ้านตัวอย่างให้เห็นจริงๆก็คือมาดูว่าเขาต้องใช้สเกลความลึกความอะไรของจริงดูดิใช้ลึกแบบนี้เพราะฉะนั้นบางคนถ้าเกิดสมมุติว่า ทำห้องเล็กๆแบบตู้แคบๆตื้น
ค่ะมันก็จะวางของได้น้อย
ๆแล้วมันจะดูห้องโปร่งเกินจริงเพราะว่าเวลาเราใช้งานน่ะในชีวิตแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นตู้แบบนี้เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบ
ใช่
full scale แบบนี้ก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีพื้นที่อยู่นะแล้วก็ใช้งานได้สูงแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นะมีมุมทำงานนี้ส่วนตัวได้ด้วย
ช่องแสงเข้าช่องแสงเหมือนเดิม
เหมาะมากกับช่องแสงตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีห้องสาวแล้ว
มีห้องชายหนุ่มกันบ้าง
ห้องหนุ่มบ้างนี่ครับเป็นไงครับของเล่นของอะไรเต็มไปหมดนี่แล้วก็เป็นเหมาะกับพี่มากนะฮะสมวัยพี่มากครับผมนะฮะ
ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่เล่นเกมนะฮะปวดหลัง
อ๋อ <chuckles> โอเค
ครับผม นอนเอนนะฮะก็ตกแต่งเหมือนกันครับก็จะให้เห็นฟังก์ชันนะแล้วก็พลิก
ค่ะ
twist design นะครับก็จะเห็นว่าพอมันมี space การออกแบบดีไซน์ลักษณะไหนมันก็ใช้งานได้นะฮะ
ค่ะ
นี่ก็ดูได้เลยครับ detail ที่เขาทำยังไงฮะเล่นเกมแน่นอนนะครับผม
อืมสาย gaming แน่นอน
นี่นะฮะก็ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวเช่นกัน
เหมือนกันนะครับมีทั้งช่องแสงนะแล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำทุกห้องนี้ก็เปิดระบายอากาศได้ทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ครบทั้งหมดนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านแฝดที่เป็นราคาเริ่มต้นที่บ้านจะเป็นยังไงนะครับตามไปดูบ้านนู้นกันครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มาโผล่ในบ้านนี้ครับเป็นแบบบ้านแฝดนะฮะตะกี้จากบ้านเดี่ยวมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระยะพื้นที่เนี่ยก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ฟังก์ชันเนี่ยก็ยังมีครบอยู่สำหรับคนที่เป็นครอบครัวเริ่มต้นนะฮะขนาดกำลังดีอยู่ที่นี่ได้นะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ดูฟังก์ชันกันก่อนครับก็คือส่วนนี้เข้ามาจากด้านหน้าบ้านก็เป็น living area
โซน living ใช่
นะครับก็จะเป็นวางพื้นที่ตรงนี้เป็นโซฟาดูทีวีนะครับก็เชื่อมต่อ
ก็โต๊ะกินข้าว
ด้านหลังนี่ได้โต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่อยู่นะ
ค่ะ
ตำแหน่งการดูทีวีก็ยังได้จากตำแหน่งทุกนั่งตรงไหนก็ดูทีวีได้แล้วมีชั้นล่างนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
เชื่อมต่อกันด้านข้างนี้ก็จะเป็นประตูเปิดไปสู่บริเวณสวนด้านข้างบ้านนะมีช่องแสงด้านข้างและก็ด้านหลังนะครับส่วนข้างหลังน้องอายนั้นก็เป็นพื้นที่ครัว
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นครัว
ครับ
ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะเขาก็จะเป็นปูนมาให้แล้วก็กั้น
กั้นไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นครัวปิดเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้พื้นที่ทำครัวบ้านเริ่มต้นที่เป็นบ้านแฝดก็ได้แล้วเช่นเดียวกัน
ให้เหมือนเดิม ค่ะ ใช่
บันไดก็มาอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะครับมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ
ตรงกลาง
ต่อเนื่องกันก็คือพื้นที่ห้องน้ำซึ่งก็เป็นห้องน้ำแบบ full function ใช้งานได้หมดแม้จะอยู่ใต้บันไดนี้ก็เป็นห้องน้ำที่โปร่งสูงพอสมควรเลย
ใช่รู้สึกว่าโปร่งมากใช่ค่ะ
นะครับ บริเวณด้านหน้าบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องอเนกประสงค์นะฮะใช้ทำอะไรก็ได้อย่างที่นี่เขาก็ทำให้ดูมานะ
เขา ใช่อันนี้ก็เป็นห้องทำงานแล้วก็ไลฟ์สดไปพร้อมๆกัน
นี่ เรียกได้ว่ากำลังออกแบบเสื้อผ้า
ใช่เสร็จแล้วก็
ได้ต้นแบบนะฮะ
เอามาไลฟ์ขายต่อ
ขายในนี้ได้เลยก็เป็นพื้นที่ที่สามารถจัดสรรฟังก์ชันตอบโจทย์ชีวิตของเราเจ้าของบ้านได้ครับเดี๋ยวไปดูชั้น2กันต่อนะครับ
ค่ะ
นี่ครับจุดเด่นมันเหมือนกันคือพื้นที่เห็นไหมทางเดินบันได
ค่ะ กว้าง
กว้างเดินสบายครับแล้วก็มีช่องแสงตรง่นี้ให้พื้นที่ตรงนี้มันไม่อับนะครับ
ใช
เข้ามานะครับ ตรงนี้เขาจะแบ่งพื้นที่ชั้น 2 เป็นห้องนอนแค่ 2 ห้อง
2 ห้อง
นะครับ บางคนเคยรู้สึกคุ้นชินว่าการขึ้นมาแล้วปกติบริเวณชั้นบนจะมีห้องนอน 3 ห้อง
3 ห้อง
แต่นี่เขาให้ความสำคัญกับสเปซภายในห้องให้มันได้ห้องใหญ่ๆ ทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
เริ่มจากห้องนี้ครับ ใหญ่ที่สุดอยู่บริเวณโซนด้านหน้าตัวบ้านนะฮะ จะเห็นพื้นที่สเปซแล้วก็ดูกระจกที่เป็นช่องแสงต่างๆนะครับก็จะมีตั้งแต่ฝั่งด้านข้างเรียงกันไปเลยนะฮะ
ยังมีอีกตรงนี้ ใช่ก็จะวางโต๊ะทำงานพร้อมกับช่องแสงธรรมชาติได้อีก
นี่ครับ
ค่ะ
เหมาะมากเลยนะครับ มุมนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราสามารถทำเป็นเหมือน walk in closet ได้นะครับ ใส่ในตู้เสื้อผ้าได้ลึกเต็มเลยนะฮะแล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งห้องน้ำนี้ก็ค่อนข้าง
ดูกว้างนะคะ
กว้างขวางครับใช้งานได้เพราะฉะนั้นก็จะจบนะ แต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำอาบท่าอยู่ในห้องทั้งหมดนะครับ ส่งเป็นห้องนอนหลักนะครับ ส่วนอีกห้องนึงอยู่ข้างกันเลยครับ นี่เขาทำเป็นห้องนอนน้องหนู แต่เป็นห้องนอนคุณหนูที่ใหญ่มากนะฮะพื้นที่กว้างขวางเลยนี่ครับทำให้เห็นนะฮะ
อืม <chuckles> น้องหนูวิ่งเล่นได้
เรียกว่าเล่นลีลีข้าวสารกันเป็น
เยอะเลย <chuckles>
หนูทันไหมลีข้าวสาร
ทัน
<laughs> อ๋อยังทันนะครับเนี่ยเล่นกันในห้องนี้ได้นะครับ
<chuckles>
แล้วก็มีพื้นที่ไม่มีช่องแสงนะครับ อย่างนี้
ตรงนี้น่ารักมาก
พอโต๊ะน้องน้อยนะครับก็จะเป็นเล็กหน่อยแล้วก็เนี่ยครับอยากให้เห็นตู้นะครับที่เขาใช้ทำขึ้นมานะฮะก็จะมีพื้นที่นี่ใหญ่มากนะครับสเปซก็นี่ชุดแบบนี้นะคิดว่าอันนี้น้องอายน่าจะใส่ได้
ใช่ <chuckles> ค่ะ อืมฟูฟ่องเลยหนูชอบเลย <chuckles>
นะฮะ วัยเดียวกันนะครับผมครับ แล้วก็ห้องนี้เช่นเดียวกันครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ อยู่ด้านนี้แต่เป็นห้องน้ำนี้เนี่ยมันจะมี
ค่ะ
ฟังก์ชันที่ดีไซน์ขึ้นมาเพิ่มเติมเห็นไหมช่องแสงก็จะมีช่องแสงที่กว้างๆนะครับ
อ๋อ
สามารถที่จะเปิด นี่ได้แบบนี้เลย
อืม
ที่เราเห็น
ตรงนี้ก็วางเป็นต้นไม้ได้
ใช่เป็นเขียวๆแล้วก็จะเห็นจากในห้องน้ำก็เห็นจากบริเวณทางเดินบันไดด้วย
ค่ะ ก็คือช่องแสงตรงบันไดเมื่อกี้
ใช่นี่ตรงนี้นะครับมีเป็นพิเศษก็เปิดระบายอากาศได้เช่นเดียวกันก็ครบแล้วนะครับสำหรับทุกห้องทุกพื้นที่ในบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พาชมกันครบแล้วนะครับสำหรับบ้านตัวอย่างในโครงการ
ค่ะ
Britania เทพารักษ์ศรีนครินทร์นะครับก็จะเห็นว่าบ้านนี้โดยเฉพาะบ้านที่นั่งอยู่ครับบ้านเดี่ยวเนี่ยพื้นที่เขาโปร่งแล้วก็กว้างขวางมากๆนะครับส่วนใครที่ครอบครัวเริ่มต้นนะก็จะมีบ้านแฝดที่มีพื้นที่ใช้สอยที่ใช้งานได้จริงนะครับมีห้องอเนกประสงค์แล้วก็ห้องนอนที่กว้างขวางไม่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ กว้าง ค่ะ ค่ะ
ส่วนฟังก์ชันนะครับที่เขาให้มาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ใช
นะครับก็ระบบฟอกอากาศนะครับที่มีให้ในบ้านทั้งสองหลังเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีของเจ้าของบ้านทุกหลังครับ
่ ค่ะสำหรับราคานะคะที่เป็นบ้านแฝดเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 6.29 ล้านบาทค่ะแต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวหลังอย่างนี้นะคะก็เริ่มที่ 11 ล้านบาทค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถมาชมบรรยากาศที่โครงการได้ค่ะ
ครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราทั้งสองคนจะพาไปดูโครงการไหนที่น่าสนใจอีกติดตามได้ที่นี่เช่นเคยกับพวกเรา Living Sneak Peek
Living Sneak Peek